สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใช้เครื่องอัดใบอ้อย ผมบัมนะครับจากเพจเพิ่มผลเบเลอร์ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักเพิ่มผลเบเลอร์นะครับว่าเป็นใครผมก็จะขอแนะนำตัวคร่าวๆนะครับ ก็เพิ่มผลเบเลอร์นะครับบริษัทของเราเปิดมาตั้งแต่ปี 2019 นะครับ เราเนี่ยเป็นคนแรกนะครับที่นำเข้าเครื่องอัดใบอ้อยรุ่น 3200 เข้ามาในประเทศไทย บางท่านก็อาจจะเห็นในวิดีโอของคลาสนะครับก็จะเป็นแทรกเตอร์คันที่ใช้ รุ่นคลาสรุ่น Arion 650 นะครับคู่กับเครื่องอัดใบอ้อยรุ่น 3200 ปัจจุบันนี้ก็ทำงานอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับในเขตภูเวียงส่งใบอ้อยให้โรงงานน้ำตาลมิตรผลนะครับ ก็สำหรับบริษัทเพิ่มผลของเรานะครับเราก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเครื่องอัดใบอ้อยโดยเฉพาะเพราะว่าเราเองเนี่ยมีประสบการณ์กว่า 7 ปีเกี่ยวกับเครื่องอัดใบอ้อยโดยตรง แล้วก็ เราก็ยังทำเกี่ยวกับการปรับปรุงคุณภาพของอะไหล่นะครับให้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นมีความทนทานมากยิ่งขึ้นให้เหมาะสมกับการอัดใบอ้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกปืนลูกกระทุ้งไม่ว่าจะเป็นรางไอเข้หรือจะเป็นผนังห้องอัดนะครับ ซึ่งส่วนนี้เราก็ทำให้ ปรับปรุงคุณภาพของอะไหล่ให้สามารถยืดอายุการใช้งานของเครื่องจักรไปได้นานยิ่งขึ้นนะครับ นอกเหนือจากนี้เราก็ยังมีอะไหล่เกี่ยวกับชุดมัดนะครับเราก็เป็นผู้นำเข้าเหมือนกันแล้วก็เชือกสำหรับมัดฟางแล้วก็เครื่องกวาดนะครับ เราก็มีจำหน่ายเช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการใช้งานแอปเพิ่มผลเบเลอร์นะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันเพิ่มผลเบเลอร์เนี่ยเราใช้ประสบการณ์แล้วก็การรวบรวมข้อมูลจากที่ต่างๆนะครับมาเพื่อทำตัวแอปพลิเคชันสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มใช้งานเครื่องอัดใบอ้อยนะครับ ในแอปพลิเคชันนะครับก็จะมี ข้อมูลเกี่ยวกับอย่างแรกก็จะเป็นเรื่องของการคำนวณเรื่องเชือกการคำนวณเรื่องต้นทุนค่าเชือกนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราจะอัดใบอ้อยเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ที่สมมติ 3,000 ตัน เราจะต้องใช้เชือกทั้งหมดกี่ม้วนแล้วต้นทุนค่าเชือกเราเป็นทั้งหมดกี่บาท แล้วรวมถึงว่าเราจะสามารถรู้ได้ด้วยว่าต้นทุนเป็นบาทต่อก้อนหรือต่อตันเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ ครับ แล้วก็จะมีตารางอะไหล่นะครับสำหรับชาวไร่เพื่อที่ว่าเราสามารถจะรู้ได้ว่าชิ้นส่วนตรงไหนมันอยู่ตรงไหนเพื่อที่เวลาเราสื่อสารกับคนขายนะครับเราจะได้เปิดรูปให้เขาดูได้ หรือเวลามีชิ้นส่วนเสียหายแล้วเราถอดแล้วเราจำวิธีการประกอบไม่ได้เราก็สามารถดู สมุดอะไหล่เนี่ยเพื่อเป็นการอ้างอิงได้ว่ามันประกอบการประกอบที่ถูกต้องเนี่ยมันเป็นยังไง รวมถึงยังมีคู่มือสำหรับการใช้งานเครื่องอัดใบอ้อยนะครับที่เราจะอธิบายเกี่ยวกับพื้นฐานการใช้งานข้อควรระวังการแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วก็มีไฮไลท์ของเราเลยก็คือปัญหาเรื่องการมัดเชือก ซึ่งทุกท่านคงจะเจอปัญหาเรื่องการมัดเชือกอยู่แล้วนะครับ ในคู่มือของเราเนี่ยก็จะมีการอธิบายเป็นขั้นเป็นตอนว่าลักษณะการขาดแบบไหนควรแก้ปัญหาอย่างไรแล้วก็มีข้อควรระวังอย่างไรบ้าง เพื่อที่ว่าชาวไร่เนี่ยจะสามารถดูแลตัวเองได้ เพราะว่าเนื่องจากหน้างานเนี่ยแน่นอนทุกคนต้องการช่างในการดูแล แต่ช่างเองก็มีจำนวนจำกัดนะครับ รวมถึงช่างเองก็เหนื่อยเป็นเหมือนกัน <laughs> ถ้าหากว่าลูกค้าสามารถดูแลตัวเองได้ ในระดับเบื้องต้นนะครับมันก็จะเป็นเราก็จะได้ไม่เสียเวลาในการทำงานนะครับ เพราะว่าปัญหาบางอย่างนะครับเราก็สามารถจะแก้ไขได้ด้วยตัวเอง ก็สำหรับคู่มือนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำให้ชาวไร่เนี่ยสามารถจะใช้งานได้เอง สามารถซ่อมรถได้เองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาช่างเลย มันเป็นเพียงแนวทางในการดูแลเครื่องจักรนะครับ แล้วก็ในการแก้ปัญหา สำหรับปัญหาที่ใหญ่ก็จำเป็นต้องเรียกช่างเหมือนเดิมนะครับ หรือก็อาจจะต้องโทรปรึกษาช่างก่อนการทำการซ่อมหรือการแก้ไขต่างๆนะครับ แล้วก็ถัดมาก็อาจจะเป็นเรื่องของการใช้งานหน้าจอนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นใช้งานอาจจะยังไม่เข้าใจว่าการใช้งานการตั้งค่าต่างๆเป็นยังไง รวมถึงเรายังมีบอกเกี่ยวกับเรื่องของ Error ต่างๆนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าหน้าจอขึ้น Error เบอร์ 32 เบอร์ 26 อะไรขึ้นมา เราต้องแก้ปัญหายังไง ต้องแก้ปัญหาที่จุดไหนนะครับ คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับ เรามาดูของจริงกันเลยสำหรับการใช้งานแอปพลิเคชันเพิ่มผล Baler ในมือถือนะครับ ก่อนอื่นเลยหลังจากที่เราติดตั้งนะครับ เราก็มาเปิดโปรแกรมในมือถือ เสร็จแล้วทีนี้ในหน้าแรกเราก็จะขึ้นโชว์ประกาศจากทางเพิ่มผลนะครับ ก็จะเป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารระหว่างผมกับผู้ใช้งานนะครับ ก็ให้เราทำการกดครั้งหนึ่งสำหรับผู้ใช้ใหม่ครั้งแรกเราต้องทำการลงทะเบียนก่อนนะครับ ก็โดยการใส่อีเมล แล้วก็ใส่ password แล้วกดลงทะเบียนนะครับ แล้วก็จะเข้าสู่หน้าที่กรอกข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ ชื่อผู้ใช้แล้วก็ที่อยู่นะครับ แต่อันนี้ผมลงทะเบียนไว้อยู่แล้ว ผมก็จะกดเข้าสู่ระบบ พอเราเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะเห็นว่าจะมีเมนูหลักๆอยู่ 4 เมนูนะครับ เมนูแรกก็จะเป็นเรื่องของเชือก ในเรื่องของเชือกเนี่ยเราก็จะสามารถคำนวณได้ว่าสมมติว่าเราต้องการที่จะอัดใบอ้อยจำนวน10,000 ก้อน เราก็ใส่ราคาเชือกต่อม้วนไปสมมติว่าเชือกม้วนละ900 น้ำหนัก 9 กิโลจำนวนชุดมัดสมมติเราใส่สัก 5 ชุด ความยาวก้อนสัก 280 เซน น้ำหนักก้อนก็สักประมาณ 400 กิโล พอเรากดคำนวณนะครับ มันก็จะขึ้นความยาวเชือกขึ้นมานะครับ ว่าความยาวเชือกต่อม้วนเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่จำนวนเชือกที่ใช้ต่อก้อนเท่าไหร่ แล้วก็จำนวนที่ก้อนที่ได้ต่อเชือก1ม้วนจำนวนเชือกที่ใช้ว่าต้องใช้ทั้งหมดกี่ม้วนเพื่อที่จะอัด10,000 ก้อน ต้นทุนค่าเชือกเป็นทั้งหมดรวมแล้วกี่บาท น้ำหนักที่ควรจะได้จากจำนวนเชือกที่ใช้ตามนี้แล้วก็ต้นทุนค่าเชือกต่อตันนะครับว่าอยู่ที่กี่บาท ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะสั่งเชือกก็สามารถกดติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ถัดไปในหัวข้อที่2นะครับ หัวข้ออะไหล่ สำหรับหัวข้ออะไหล่นะครับ ก็เราสามารถที่จะดูสมุดอะไหล่ได้จากหัวข้อตรงนี้ สมมติเรามาดูชุดมัดนะครับ ในกรณีที่เราไม่รู้ว่าชิ้นส่วนมันประกอบกันยังไง เราก็สามารถเปิดสมุดอะไหล่ตรงนี้ขึ้นมาดูได้ว่าชิ้นส่วนตรงไหนมันอยู่ตรงไหน แล้วก็ชิ้นส่วนไหนเรียกว่าอะไร เพื่อที่ว่าเวลาเราพูดจาสื่อสารกับช่างหรือว่าคนขายเนี่ย เราจะสามารถ พูดได้ คุยกันได้รู้เรื่องมากยิ่งขึ้นนะครับ นะอย่างสมมติเราดูอีกสักจุด ชุดก้ามปู เวลาเปิดก็รอสักครู่นะครับ ข้อมูลมันเยอะสักนิดนึง ก็อาจจะโหลดช้าหน่อย สำหรับชุดก้ามปูนะครับสมมติรูปมันเล็กไปเราก็สามารถที่จะถ่างขยายมันออกมาได้ ในส่วนของอะไหล่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็จะแบ่งเป็นส่วนๆว่าส่วนหัวเกี่ยว ส่วนดาวกระจาย แขนกวัก ชุดมัด ลูกกระทุง ห้องอัด ส่งกำลัง แล้วก็ระบบจารบี ถัดไปนะครับ ส่วนคู่มือซ่อม ส่วนคู่มือซ่อมผมก็จะแบ่งหัวข้อตามนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของส่วนประกอบ กลไกการทำงาน จุดอัดจระบี การตั้งค่า timing การตั้งลูกปืนลูกกระทุ้ง การตั้งกระดอลิง การตั้งแขนกวัก ขั้นตอนเมื่อน็อต safety ขาด การตั้งชุดมัด แล้วก็กระสวย การแก้ปัญหาเชือกไม่มัด แล้วก็ตารางของเหลวต่างๆนะครับ สมมุติ เราเข้าไปดูอย่างตัวอย่างเช่น การตั้งลูกปืนลูกกระทุ้ง ในหัวข้อนี้เราก็จะมีให้ดูอธิบายตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ว่าส่วนประกอบมีอะไรบ้าง ขั้นตอนการถอดลูกปืน ขั้นตอนการประกอบลูกปืน แล้วก็การตั้งลูกปืนนะครับ ว่ามีจุดไหนที่ต้อง ตรวจเช็ค จุดไหนที่ต้องทำการปรับตั้ง แล้วก็ข้อควรระวังอยู่ตรงไหน หรือ อันนี้ก็ขั้นตอนเมื่อน็อต safety ขาดนะครับ สาเหตุที่น็อต safety ขาด ทำอย่างไรเมื่อน็อต safety ขาด การเปลี่ยนกระสวย ถ้าเกิดว่ากระสวยงอ ในนี้มีบอกไว้หมดนะครับ หรืออย่างที่เป็นไฮไลท์เลยก็เป็นเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องเชือกไม่มัดนะครับ แน่นอนครับ เชือกไม่มัดมีหลายสาเหตุ ตรงนี้เราก็จะแบ่งหัวข้อออกมาก่อนว่า ลักษณะการไม่มัดเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุไหน อย่างเช่น ไม่มัดปมอยู่หน้า ไม่มัดปมอยู่หลัง เราก็สามารถแยกเข้าไปดูได้เป็นหัวข้อไปนะครับ สมมติปมหลุดแต่ปมอยู่หน้า เราก็ลองมากดเข้าไปดูนะครับ เราก็จะบอกสาเหตุการแก้ไขแล้วก็ข้อควรระวังนะครับ รวมถึงถ่ายรูปจุดที่ให้ทำการตรวจเช็คด้วย แล้วก็ต้องทำอะไรกับมันบ้าง เป็นคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับวิธีการใช้หน้าจอ สำหรับผู้ใช้ที่ไม่เคยใช้เครื่องอัดใบอ้อยมาก่อนนะครับ เราก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าหน้าจอมีการตั้งค่าอะไรบ้าง ต้องกดยังไงต้องตั้งระยะก้อนเท่าไหร่ ตั้งแรงดันยังไง ในคู่มือตัวนี้ก็จะมีบอกไว้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอการทำงาน หน้าจอการตั้งค่า แล้วก็หน้าจอการแจ้งเตือนนะครับ อย่างเช่นหน้าจอการแจ้งเตือนนะครับ ก็สามารถที่จะเราก็มีอธิบายไว้ด้วยว่าสมมุติ error ชุดมัดโผล่ขึ้นมา error 26 ถ้า error 26 ขึ้นมา เราต้องทำอะไร มีทั้งความหมาย มีทั้งสาเหตุ มีทั้งการแก้ไข รวมถึงรูปของจุดที่ทำให้เกิดปัญหาด้วยนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแอปเพิ่มผล Baler ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะทำเวอร์ชันฟรีมาให้ทุกคนได้เอาไปลองโหลดลองใช้งานกันดู แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้เวอร์ชันเต็มที่มี option ทุกอย่างตามแอปที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ ก็เป็นลูกค้าของเรานะครับ เราจะทำ Account พิเศษให้ เพื่อที่จะสามารถเข้าถึงข้อมูลทุกอย่างในนี้ได้ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ